สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ นุ้ยมีข่าวเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนค่ะ คลังเผยต้นปีหน้าปี หกห้า เปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่คาดว่านะคะ เข้าเกณฑ์รับสิทธิ์ประมาณ สิบห้า ล้านคนค่ะ หลักเกณฑ์เงื่อนไขหรือทั้งหมดนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปฟังรายละเอียด นุ้ยขอกำลังใจค่ะ จากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เพิ่มหลักเกณฑ์ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ต้นปี หกห้า ค่ะ คาดว่ามีผู้ได้รับสิทธิ์ สิบห้า ล้านคนค่ะ เมื่อวานนี้วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังค่ะ ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าการเปิดรับลงทะเบียนสิทธิ์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ ขณะนี้มีความคืบหน้าตามลำดับค่ะ และคาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่นะคะ ต้นปี หกห้า ค่ะ ซึ่งจะเป็นการลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดค่ะ ทั้งผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วนะคะ และคนใหม่ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนค่ะ ดังนั้นหากเป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติผู้มีรายได้น้อย หรือเป็นคนจนตามเงื่อนไขก็สามารถลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ค่ะ และการเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่นะคะ จะมีการเพิ่มหลักเกณฑ์ในการคัดกรองค่ะ เช่นการเพิ่มหลักเกณฑ์รายได้ครัวเรือน จำนวนครอบครัว จำนวนบุตร สินทรัพย์ รถยนต์ บ้าน ที่ดิน ซึ่งก็มีรายละเอียดปลีกย่อยอีกนะคะ เช่น บ้านยังผ่อนอยู่หรือเปล่า ที่ดินเป็นประเภทไหน กรณีเป็นที่ดินสปก.ก็จะมีการนำมาพิจารณาด้วยหรือไม่ เป็นต้นค่ะ ซึ่งนายสันติได้กำชับคณะทำงานค่ะ ให้พิจารณาทุกอย่างอย่างรอบคอบรัดกุม และต้องชัดเจนเพื่อไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำนะคะ ทั้งนี้อาจจะต้องใช้วิธีการตั้งจุดรับลงทะเบียน เนื่องจากกลุ่มผู้มีรายได้น้อยอาจไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนค่ะ โดยกระทรวงการคลังเตรียมจ้างนักศึกษาจบใหม่ประมาณ หนึ่งหมื่น คนค่ะ ประจำจุดลงทะเบียนนะคะ เพื่อทำหน้าที่ในการอำนวยความสะดวก และช่วยเหลือผู้มาลงทะเบียนค่ะ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ และพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย